มีผู้หญิงคนหนึ่งไปใช้บริการนะคะที่ร้านนวดที่ชลบุรีปรากฏว่าเธอบอกว่าไอ้ทองที่ฉันใส่มาตอนแรกน้ำหนักรวมๆแล้วเนี่ย5 บาทใส่ไว้ในล็อกเกอร์มันหายไปอ่ะ
อืม
ถามเจ้าของร้านแล้วก็ไม่รับผิดชอบก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องโอละพ่อค่ะแต่ว่าก่อนอื่นย้อนไปดูกันหน่อยนะคะต้องบอกว่าตกอกตกใจกันเลยทีเดียวค่ะเนี่ยผู้หญิงคนนี้อายุ
อา
38 ปีไปใช้บริการที่ร้านนวดที่อำเภอศรีราชาก่อนจะนวดก็นำกระเป๋าสะพายเนี่ยไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์
ก็บอกว่าจะไปเรียกล็อกเกอร์เสียทีเดียวก็ไม่ได้ มันก็ ตู้แบบตู้ราคาไม่เยอะเนี่ยตู้แบบเนี้ยแต่เธอบอกว่ามันมีพิรุธเพราะมาตอนหลังเนี่ยเอ๊ะทำไมกุญแจดอกเดียวกันเนี่ยมันไขได้ทุกช่องเลยก็ยังว่าอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีใครแอบมาขโมยทองเธอหรือเปล่าเพราะมันเป็นช่วงที่เดี๋ยวจะทำสปาก็ต้องไปอาบน้ำพอไปก็เลยเอาของมาเก็บตรงนี้พอกลับมาอีกทีอ้าวทองฉันหายไปไหนทองฉันมีอะไรบ้างสร้อยคอทองคำหนักกี่บาท
ตู้ ค่ะ โอ้ ประมาณ3 บาทนะแล้วก็สร้อยข้อมือ1
เออ
บาทด้วยแหวนทองคำ2 สลึงด้วยโอ้แล้วก็มีต่างหูอีกเยอะแยะมากมายประมาณทั้งหมดเนี่ย
เออ ทั้งหมดสิริรวมๆจะ5 บาท
ก็ประมาณ
ก็ 300,000นิดๆ
นี่แหละค่ะเธอบอกว่าเนี่ยเธอไปบอกทางเจ้าของร้านแล้วเจ้าของร้านก็เหมือนกับปฏิเสธความรับผิดชอบนะก็จริงๆก็ไปขอดูกระเป๋าพนักงานในร้านด้วย3 คนเนี่ยเขาก็เปิดให้ดูเลยและจากนั้นโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบตรวจค้นภายในร้านก็ไม่เจอทองของเธอคือเธอไม่สบายใจ
อืม ร้านอ่ะเธอบอกว่าร้านอ่ะเขียนว่า อย่าเก็บของมีค่าไว้ในช่องนี้อย่าไปเก็บเอาไว้เพราะเขาจะไม่รับผิดชอบเธอก็บอกได้ยังไงอ่ะจะไม่รับผิดชอบได้ยังไงก็ในเมื่อมันมีอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องรับผิดชอบสิก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความคราวเนี้ยในสนามข่าวเจ็ดสีก็รายงานไปก็ยังบอกอยู่เลยว่า
เขาเตือน
เดี๋ยวสุดท้ายนะก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดก่อนว่าคุณใส่สร้อยคอมาจริงๆหรือเปล่ามันเป็นทองจริงทองปลอมก็ยังพูดไม่ทันข้ามวันเลยคุณสจียังไง
ค่ะทีนี้สุดท้ายกลายเป็นเรื่องโอละพ่อเหมือนที่บอกนะคะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอไปเจอทองของเธอแล้ว
เจอที่
ที่บ้าน
สรุปไม่ได้ใส่มา
ไม่ <laughs> ได้ใส่มาทั้งหมดอยู่ในกระเป๋าสีครีมอีกใบหนึ่งที่บ้านค่ะก็ยอมรับว่าโอ้โหฉันลืมจริงๆไม่ได้เจตนาที่จะปรักปรำใครนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดซึ่งวันนี้ก็ตัดสินใจไปถอนแจ้งความ
เดี๋ยวสายไปถอนแจ้งความแล้ว
ถอนแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปขอโทษเจ้าของร้านนวดแผนไทยที่ศรีราชาด้วยรวมถึงพนักงานในร้านนะคะซึ่งทางเจ้าของร้านเนี่ยเห็นบอกว่ามีรายงานแบบนี้นะว่าใจดีเหมือนกันนะก็ไม่ถือโทษก็ถือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเธอก็เป็นลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านค่ะ
เนาะ เข้าใจผิดก็ยกมือขอโทษขอโพยกันเนาะคนเรานะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ